หลายๆคนก็อยากจะไปร้องศาล สมาคมทนายความอะไรเห็นบอกจะไปฟ้องนายกอะไร เห็นมีข่าวนะจริงเท็จยังไงเขาบอกว่าสมาคมทนายความก็จะไปฟ้องนายกนะว่าเนี่ยบริหารผิดพลาดและทำให้คน เนี่ยได้รับความเสียหายเจ็บป่วยล้มตายอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปคนถามว่าฟ้องได้เลยผมก็ไม่รู้ ว่าฟ้องนายกข้อหาอะไรนะมันมีกฎหมายอะไรรองรับหรือเปล่า ก็ต่างคนต่างก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องของสมาคมทนายความ มีคนถามว่าเอ้ยฟ้องนายกได้เลย คนติดโควิดนี่ฟ้องนายกได้ผมตอบไม่ได้เราไม่รู้ว่าเขาไปฟ้องโดยวางรูปคดีอย่างไรก็ว่ากันไปใครทำอะไรได้ก็ทำไป แต่ผมไม่รู้ว่าเขาฟ้องอะไรนะเห็นก็ได้ข่าวเขาจะฟ้องนายก แต่ก็มีเห็นมีที่ภูเก็ตมั้งเจ้าของโรงแรมใหญ่ ไปฟ้อง นายกรัฐมนตรีฟ้องผู้ว่าฟ้องสบคฟ้องอะไรเห็นก็ว่าฟ้องเรียกค่าเสียหายไปสั่งปิดโรงแรมเขาโรงแรมใหญ่ เขาก็เลยเสียหายนะครับนะก็ฟ้องกันไปนะแต่ว่า มันจะชนะหรือแพ้อะไรก็คงไม่มีใครตอบได้แล้วคดีพวกนี้ก็ยังไม่เคยเจอนะพอติดโควิดแล้วก็ไปฟ้องนายกฟ้องสบคฟ้องผู้ว่าฟ้อง คนที่ออก อะไรเขาเรียกออกข้อกำหนด นะครับอันนี้ก็มันจะได้หรือไม่ได้เลยผมตอบไม่ได้ผมไม่รู้ นะครับยังไม่เห็นคำฟ้องอ่ะ แต่ต่างคนต่างใช้สิทธิ์ก็ว่ากันไป เพราะเขาเดือดร้อนโรงแรมก็เจ๊งอะไรก็เจ๊งคนก็ไปสั่งเขาปิดก็ไม่มีใครมาโรงแรมเขาก็เจ๊งอ่ะ นะเขาเป็นหนี้ธนาคารทุกเดือนแล้วก็ต้องส่ง นะแต่ก็จะเอาที่ไหนส่งในเมื่อสั่งปิดโรงแรมก็ไม่มีลูกค้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีรายได้ นะไม่มีรายได้ก็ไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้ มันก็เป็นผลกระทบจากการออกคำสั่งทางปกครอง แต่ว่ามันจะเรียกได้หรือเปล่าเราไม่รู้เขากำลังฟ้องกันดูนะ ก็แล้วแต่ใครอยากฟ้องเฟ้องอะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะ ผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรหรอก ก็เห็นเป็นข่าวเป็นคราวมาจริงเท็จยังไงก็ ไม่ได้ยืนยันเพราะยืนยันไปแม่ก็มาแจ้งจับกูอีก นะวันๆกูก็โดนคดีหมิ่นประมาทนะของเก่าก็2คดีอยู่ว่าแล้วก็จุกรู นะครับ บริษัทขายโลงศพสบายในตอนนี้ บางคนประชาชนบอกว่าความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะฟ้องนายกได้นะครับเพราะบริหารประเทศล้มเหลวครับอาจารย์ ก็แล้วแต่ ใครอยากฟ้องก็แล้วแต่ก็ไปลองไปหาทนายกันดู นะครับแล้วเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยเขาจะเยียวยากันแล้วไม่รู้ใครจะได้ยังไงกันบ้างเนี่ยตอนบ่ายเยียวยานะครับ นะครับก็ว่ากันไปนะครับ ว่ากันไป แชร์แล้วครับเข้ามาแล้วแชร์กันเยอะๆนะครับตกงานก็เยอะอะไรก็เยอะตอนนี้นะ ชอบมากครับรายการนี้เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนก็อันไหนประชาชนถามผมก็เอามาถามนายกต่อไป แค่ถามนะครับ ท่านนายกบริหารประเทศมา7 ปีแล้วทุกอย่างแย่ลงหมดเลยท่านน่าจะลองพิจารณาตัวเอง ดีไหมครับ นะเป็นคำถามจากประชาชนท่านทำมาแล้ว7 ปีก็ถือว่าสังคมให้โอกาสท่านมานานแล้วแต่ท่านยังทำงานไม่สำเร็จ พี่น้องประชาชนก็ถามว่าท่าน ลาออกดีไหมแล้วก็เปลี่ยนคนอื่นมาบ้าง นี่สังคมก็ถามนะ จุกรูนะจ๊ะ นะครับจุกรูนะจ๊ะ นะไม่เยียวยาประชาชนเขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศฝากนายกพิจารณาด้วยได้ไหมคะ นะ วัคซีนที่มีอยู่มันดีจริงไหม นะถ้าไม่ดีทำไมสั่งมาเยอะแยะเหลือเกิน นะรัฐบาลมีส่วนร่วมในการได้ผลประโยชน์จากการสั่งซื้อวัคซีนหรือไม่ประชาชนก็ถาม นะครับวัคซีนถ้ามาช้าประชาชนก็ตายกันหมดแล้ว นะครับ มีข้อมูลว่าพี่โทนี่เป็นหุ้นส่วนกับไฟเซอร์จริงไหมผมว่าไม่จริง นะครับไม่จริงหรอกเป็นข่าวลือข่าวปลอมนะครับ ถ้าโทนี่เขาเป็นหุ้นกับไฟเซอร์นะ สังคมก็รู้แล้วก็ด่ากันเละเทะนะ นะครับผมไม่จริงนะครับความเห็นส่วนตัวนะผมว่าไม่จริง มันก็เป็นข่าวที่แบบข่าวปลอม นะครับ ทำไมนายกเป็นคนอดทุนเช่นนี้ ห้างเซ็นทรัลเห็นได้ข่าวปิดตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่อะไร14 วันปิดไป14 วันเซ็นทรัลนะ เท่าที่ผมทราบมาผมก็มีเพื่อนอยู่เซ็นทรัลผมถามว่าทำไมเขาปิดเขาบอกอะไรค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้ามีมาตรการเข้มงวดแบบนี้ใครจะมาเดินเซ็นทรัล นะเขาต้องเสียค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรค่าเช่าก็ต้องลดให้กับผู้เช่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไปเซ็นทรัลก็เจ๊ง เขาก็เลยปิดเพราะว่าเซ็นทรัลเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้าสเกลใหญ่ มูลค่าอะไรมันสูง นะครับเขาก็เลยต้องปิดเท่าที่ผมทราบมานะมีพรรคพวกอยู่เซ็นทรัลเหมือนกัน ก็เห็นใจผู้ประกอบการนะเขาก็ไปไม่ไหวถ้าเปิดไปนะเขาต้องเปิดน้ำเปิดไฟเปิดแอร์ทั่วแล้วจะไม่มีคนเดิน นะแล้วก็ร้านค้าก็ห้ามนั่ง แล้วก็อย่างในเซ็นทรัลก็ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ห้ามนั่งแล้วใครก็จะไปเดินนะเดินเสร็จแล้วก็สั่งใส่กล่อง ถ้าสั่งใส่กล่องมันไม่มีบรรยากาศเขาก็สั่งพวกไรเดอร์มาส่งไม่ดีกว่าหรือ นะพวกแพนด้าพวกแก๊ปพวกอะไร ดีกว่าเยอะหรือว่าอะไรนี่โรบินฮูดเห็นบอกโรบินฮูดของไทยพาณิชย์มั้ง ไม่เก็บค่าบริการอะไรก็ลองดู บางคนบอกทำอะไรไม่ได้ได้แค่สาปแช่งนักการเมือง นะครับมีความผิดไหมไม่ผิดแล้วครับสาปแช่งอยู่บ้านแล้วกันนะ อย่าไปโพสต์สาปแช่งเลยเดี๋ยวเขาเสียหายมา อเมริกาเขาไม่ฉีดวัคซีนอะไรอ่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ นะครับ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ ไม่รู้ว่านายกในตอนบ่ายจะว่ายังไงจะเยียวยายังไง <coughs> วัคซีนประเทศเราทำไมราคาแพงแต่ป้องกันโรคต่ำไม่รู้เหมือนกันถ้าถามรัฐบาลจริงหรือไม่ นะครับผมก็ไม่ได้ยืนยัน อยากรู้เรื่องการบรรทุกสินค้าและเกษตรกลางคืนก็ต้องถามหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องว่าอยู่ในกลุ่มที่ยกเว้น พวกขนส่งอะไรพวก เขามีเนี่ยพวกยกเว้นพวกเจ็บป่วยพวกเจ้าหน้าที่พวกขนส่ง อาหารสินค้าอะไรพวกที่มีความจำเป็นอะไรเนี่ยเขายกเว้นอยู่ นะว่ามีกลุ่มที่ยกเว้นหลายกลุ่มอยู่ลองดูนะ คดีศิระกับ หมอเหรียญทองถึงไหนแล้วครับก็เห็นก็อยู่ที่โรงพักไม่น่ามีอะไรคืบหน้านะ นะครับใครอยากถามอะไรก็มา กินข้าวไปด้วยฟังไปด้วยระวังติดคอนะมีคนบอกมา กินไปแล้วหัวเราะกลากไปหนึ่งนะ ว่ากันไปครับ นะเชิญนะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube ก็เกือบ 3,000 คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ 4,000 กว่ากับ 5,000 นะก็ 7-8,000 คนนะครับตอนนี้คนดูนะ เข้ามาก็ติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วย Facebook นะส่วน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง กดกันเยอะๆนะครับ ประกันสังคม เยียวยาอะไร ลูกจ้างบ้างสิครับเก็บเงินสมทบไปทุกเดือนฝากไปถึงประกันสังคมด้วยครับ นะ นะครับก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรานะ ลูกเมียพวกนักการเมืองสบายดีกันใช่ไหมครับ นะ ล็อกดาวน์ค่าน้ำค่าไฟฟ้าทำไมไม่ล็อกด้วยค่าน้ำค่าไฟก็ลดหน่อยสิครับ รถ10 ล้อติดกันอะไรนะ นะนี่ครับ เนี่ยพวกคนขับรถอะไรนี่ก็มีโอกาสมีความเสี่ยงกันทุกคนนะตอนนี้ระวัง นะเสี่ยงกันเยอะแยะนะ นะครับ คนละครึ่งยังไม่ได้เลยครับเข้ายากมากครับฝากไปถึงนายกช่วยแก้ไขด้วย นะครับพูดข้อกฎหมายเยอะๆเป็นจุดแข็งของอาจารย์ นะและปิดเทสให้ประชาชนใช้ได้แล้วครับอ๋อดีครับ ชิโนแวคมีคุณภาพจริงหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีคุณภาพทำไมไม่ยกเลิกการสั่งซื้อครับนี่เขาถามนะเขาไม่ได้ยืนยันนะเขาถาม นะครับก็ว่ากันไปนะครับ มีอะไรบ้างครับ วันนี้นะฮะ สารเคมีรั่วนิคมบางปะอินโอ้โหนี่ก็ฝากอันตรายนะครับเนี่ยนะเป็นการซ้ำเติมประชาชนหรือเปล่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะต้องระวังนะ เนี่ยนี่ขนาดนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินสารเคมีรั่วโอ้โหฟังแล้วน่ากลัว โควิดลามทหารเกณฑ์พบติดเชื้อแล้ว290คนเรื่องเล่าเช้านี้นะ ไปกันทั่วนะ ผมก็มีคลิปนะเมียหลวงร้องเรียนถูกแย่งผัวนะ เราไปฟังดูนะฮะ คนที่แย่งผัวอาจจะเบาลงหน่อยนะเสียงสะอื้นจากเมียหลวง นะครับนะผมเอานำเข้าไว้นะ